车前方展示的是释迦太子剃发出家的庄严时刻，他面向众生，坚定宣告修行之志。众天神与婆罗门献上僧袍与钵盂，他挥剑自剪发髻，正式踏上修行之路。这一场景也象征泰王玛哈瓦吉拉隆功陛下将于2025年7月18日
นำโดยนายก
进入73岁。
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนำโดยนายก
อุปกรณ์จะใช้ใบลานในการ
การบริหาร นำโดยนายก
นะคะแล้วก็
ซึ่งท้องถิ่นอปท
ขนมสเปรย์นะ
ได้ร่วมสร้างต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลขึ้นมา
ต้นใหญ่
โดยต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลปีนี้มีองค์ประกอบ
ใช้เวลา
ในส่วนของการใช้ระยะเวลาทำ
ดังนี้ ต้นเทียนอำเภอนาตาลนำเสนอเรื่องราวในต้นเทียน
ของเราเนี่ยเริ่มต้นทำงานตั้งแต่เมษา
ตอนเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง
นะคะ
ด้านหน้าของต้นเทียนเป็นพญาช้างปัจจัยนาค
คิดว่าก็คือประมาณ 3เดือน
แล้วใน3 เดือนที่เราทำค่ะอุปสรรคที่เราเจอความยาก
หรือปัจจัยนาเคน โดยมีพระเวสสันดรทรงนั่งบนหลังพร้อมด้วยควานช้าง
อุปสรรคของการทำงานก็คือ
โดยมีพญากินนรีเป็นฐานรับเท้าช้าง
ถึงแม้ว่าเราจะมี โดมนะคะแต่เราก็ยัง
พร้อมประกบข้างด้วยพญานาคนาคา
ไม่สู้กับฟ้าฝนนะคะเพราะว่า
นาคี ดีดสีตีเป่าสีซอ
ใบลานเนี่ย ถ้าหากว่าโดนฝนหรือโดนความชื้น
ดีดพิณ เพื่ออัญเชิญพระเวส
จะขึ้นลา
เข้าเมือง
เวลาเราทำงานไปเนี่ยเราก็จะใช้ลมเป่าลาทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็จะใช้สเปรย์แลกเกอร์เคลือบเงาไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของ ใบลานแต่ว่าในส่วนของการสดเราก็ใกล้ๆวันประมาณสักต้นเดือน อีกประมาณ10 วันเนี่ยเราจะเริ่มทำงานสดนะคะอันนี้ก็คือปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอ
เลยค่ะแล้วก็อยากให้พี่หมีฝากค่ะฝากถึงคนที่สนใจหรือว่าคนที่เขาอยากเข้ามาทำเทียนโบราณในรุ่นหลังจากเราอย่างเงี้ยค่ะอยากแนะนำอะไรเขาบ้าง
ใช่ ค่ะ ได้จริงๆแล้วเทียนโบราณเนี่ย ของอุบลราชธานีเราเนี่ยต้นเทียนเนี่ย ทุกที่หลายๆที่หลายๆจังหวัดตอนนี้เขามีการแห่ต้นเทียนไม่ว่าจะเป็นแกะสลักหรือว่าบางที่อย่างร้อยเอ็ดเขาก็จะมีติดพิมพ์บ้างและโคราชเขาก็จะมีแกะสลักนะคะแต่เทียนโบราณเนี่ย ที่เดียวในโลกก็คือจังหวัดอุบลราชธานีอยากจะฝากถึง
ราชธานีของเรา
ทุกคนนะคะได้มาเที่ยวชมที่เทศบาลเมืองเดชก่อนนะคะแห่วันที่ 9 ก่อนนะคะรวมวันที่ 8 นะคะเสร็จแล้วเราก็ตามไปเชียร์พญานางพญาเทียนโบราณของเราต่อในวันที่ 9 ซึ่งรวมที่อุบลแล้วก็แห่วันที่ 10 วันที่ 11 ต่อที่อุบลใช่ค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงลูกๆและหลานเยาวชนรุ่นหลังว่า สิ่งหนึ่งที่น่าจะอนุรักษ์และก็สืบสานไว้ก็คือ เนี่ยแหละค่ะการขนบธรรมเนียมประเพณีของเดชอุดมเราซึ่งคนเดชอุดมเป็นคนทำเองสามารถสะสมต่อให้ได้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนี่ก็คือ ช่างทำเทียนโบราณขนาดใหญ่ของเทศบาลเมืองเดชอุดมของเราค่ะ
ทางทีมช่างก็ขอฝากให้เชียร์ นางพญาเทียนโบราณโดยทีมช่างกินรีทีมด้วยนะคะจากเทศบาลเมืองเดชอุดมของเราเป็นต้นแรกสำหรับขบวนเทียนโบราณขนาดใหญ่เป็นคันแรกเลยนะคะยังไงก็ขอฝากช่วยเชียร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวเทศบาลเมืองเดชอุดมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขนาดความยาว 6 เมตร 39 เซนติเมตร ความกว้าง 2 เมตร ความสูง 4 เมตร 91 เซนติเมตร ซึ่งปีนี้ต้นเทียนพรรษาอำเภอนาตาลได้รับการสนับสนุนจากอปท.ทั้ง 4 ตำบล ร่วมกันสร้างต้นเทียนพรรษาขึ้น โดยการนำขององค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลนำโดยนายกเรืองชัยอารามเรือง องค์การบริหารส่วนตำบลอินเทียนนำโดย
น้องเบน แห่เทียนคนนะคะ ตอนนี้จะเป็นในช่วงของการรวมต้นเทียนทุกๆอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพื่อมาแข่ง ประกวดนะคะพรุ่งนี้จะมีขบวนแห่ตั้งแต่เช้าเลย วันนี้ก็จะเป็นวันที่คณะกรรมการเขาจะให้มารวมเทียนแล้วก็ให้คะแนนรางวัลนะคะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เกิดโบเชียงนึกจากรอมันทาบับไปยังนามันเคยกัดรักมือจากทุกรีทางต้องเชื่อตามเครื่องคอยเป็นคำนึกคือเจ็ดระสีไว้รบรอสไรสมัยสองงานเบี้ยมอเตอร์ไซค์เสียรัวแต่คนนี้เวียแม่ต้องจุกเวียแม่ต้องเชียร์ รับตัวเรื่องของแลโดและโดกว่า อะไรกูจูเธอปักสีทาเบี้ยหักห้องสละห้องสละข้างเรา ตัวสละตาสละโกสละเออ จะกระบังกับโอยมาดูโอยมาดี มามาลามา มามาบักหำหน่อยมา
แปลให้ฟังแน่
มามาบักหำหน่อยมาบักหำหน่อย
พอ ได้แต่สุดท้ายว่าอันนี้คอยมาเลียว่าสัน
ไปนี่เราก่อนลูกวางรถนะ
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้วมีแต่ข้างในนี่นะ
หมดแล้วเห็นไหม
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่บอกว่าเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ค่อยมาหาใหม่
ใช่
เดี๋ยวคนมันเยอะลูก
สายคู่ เออทำไมตาดี ตาดีเนาะ สงสัยข้างในอ่ะที่มันแพง พี่ปวดขา
หลับสบายแน่วันนี้
นี่หรอ
โรงพยาบาลนคร เรียนแพทย์ยา คุ้มไก่ชนต่อไป โรงพยาบาลราชเวชร้านกัญญารัตน์เบเกอรี่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาสองหนองบ้านบริษัทดูโฮมจำกัด
ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูก มันก็ดึกแล้วนี่
กลับแล้ว แล้ววนออก
เดี๋ยวออกนี่ก็ได้ เพราะตอนที่มาเขาทำการแสดงการรำเลยไหม มีการรำการฟ้อน
ปะ
ออกนี่เหรอ
ออกเหรอ ออก เหรียญ สรุป ถ่ายเทียนกันไหม
แม่บอกว่าไม่รู้ ออกเยอะแม่
เหยียบจังหวะ มาหินสุด พบกับในอยู่ในช่วงท้ายๆเลยนะคะ ก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะก็ขอมอบความม่วนจอยนะคะ ให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะค ที่มาชมงานในครั้งนี้
วัดทุ่งสีม่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูซิ เขาทำไมไม่เอาเทียนออกมา
พบกับพวกเราได้นะคะในทุกวันนะคะพรุ่งนี้พวกเราก็มา
ขึ้นลง ถ่าย น้องเบนรอก่อน ยายเหนื่อยแล้วมาก
ไปทางไหนก็ได้ทางไหนก็ได้ลูก
อีกี้
ทางไหนก็ได้เลือกเอาลูกเลือกเอา
ไปเลยหนูไปทางนู้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยชนกันแล้ว
ไป
ระวังลูกระวัง
ทางไหนอ่ะ
เอ้าทำไมแม่เข้ามา
เขาไม่ให้ออกนะน่ะ
นี่ลูกมานี่
ทางนี้อะ
มานี่มานี่ ใช่ รอเทียนแต่ไม่ใช่วันนี้หรอก พรุ่งนี้
อู้ดูทำไมสูงจังอ่ะ คืออะไรอ่ะ โดรนเหรอ เข้าไปอยู่เหรอ เออ ร้อน